สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ หลังจากเจาะปูนหนานะฮะ อี พี ที่หนึ่ง ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองนะฮะ หลังจากการทดสอบทดลองกับกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะฮะ คิดซะว่ายังไงก็ต้องเป็นไงเป็นกันนะฮะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนแล้วก็ต้องฉาบเข้าไปใหม่นะฮะ ของเราชอบอยู่แล้วอุปสรรคอะ <laughs> มีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ อุปสรรค เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลย ฟาบ ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะฮะ ทดสอบไปแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะวัด วัดระดับนะฮะ ก็คือเราไม่รู้ว่าปูนมันยาวขนาดไหนนะฮะ เอ้ย เราไม่รู้เสาเนี่ย ระยะห่างมันมากขนาดไหนนะฮะ แล้วเราจะเจาะปูเจาะกระเบื้องเนี่ย เราจะรู้พิกัดของมันด้านนู้นกับด้านนี้ยังไงนะฮะ เพราะเราเจาะด้านนี้ไปทะลุด้านนู้นนะฮะ ด้านนู้นมีเสานะฮะ รักชั่วหามเสานะฮะ คือเราจะให้อยู่แค่ตรงนี้นะฮะ แถวแถวนี้ เดี๋ยวเราเริ่มวัดกันเลยนะฮะ ไม่ใช่วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ ก็คือเราต้องการที่จะให้ออกมาแถวแถวนี้นะฮะ รูแรก รูที่สองมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น เป็นสองรูนะฮะ ประมาณนี้ ผมให้อยู่แถวแถวนี้ ก็คือไม่ให้มันโดนตัวเสาได้นะฮะ ถ้าโดนเสานี่โอ้โห เจ๊ง ก็ใช้ลวดนะฮะ วัดประมาณนี้ให้มันโผล่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปวัดด้านนอกนะฮะ เราต้องใช้ตัวนี้เข้าช่วย เพื่อให้รู้พิกัดมันนะฮะ เรามีตัวช่วยเยอะ ก็ถ้าใช้ตลับเมตรวัดก็ได้นะฮะ แต่พอดีเป็นคนไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบที่เหมือนใครนะฮะ ก็จะได้ตัว ยู มาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวตัว ยู เราตัดก่อน ได้ตัว ยู มาประมาณนี้ เราก็ตัดตัว ยู ก่อน เรียบร้อย คราวนี้เท่ากันแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ยลึก นิดหน่อยนะ คืออย่าให้มันเบียดเสาปูนอะนะฮะ แล้วก็อย่าให้มันตกเยอะเกินไป คือทำอย่างเงี้ยมันจะเห็นทั้งสองฝั่ง เห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วมันก็จะหนีบอยู่อย่างเงี้ยเลย แล้วรูมันจะโผล่ตรงนี้ แล้วเราจะเลียดไปกับพื้น เห็นไหมฮะ เนี่ย คือเราจะรู้ว่ามันไม่โดนเสาแน่นอน ถ้าเราทำแบบเนี้ย แล้วที่สำคัญด้านนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเห็นจะจะ นี่ โอ้ย เบียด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  คือถ้ามันเห็นจะจะแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะ เป็นปัญหาเนี่ย มันก็ไม่เป็นปัญหานะฮะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เนี่ย คราวนี้ไม่โดนเสาแน่นอน ปั๊บเข้าไป แล้วก็อยู่กึ่งกลางของ ของแผ่นด้วย เดี๋ยว กึ่งตรงไหน กึ่งแถวๆนี้ อ่า เฉลี่ยแล้ว เรียบร้อย ลุย <laughs> อาจจะมีพัง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าพังตรงนี้ก็ ช่วยไม่ได้นะฮะ แผนการวิจัยมันมาแค่นี้จริงๆ เราก็ทำแค่นี้จริงๆนะฮะ เพราะว่าเราวิจัยมาแล้ว ทดสอบทดลองมาหมดแล้ว ผมจะเอาโหมดเป็นโหมด เจาะไม่กระแทกนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหลงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกใหญ่มาแล้วมันจะ มาแล้วมันจะมาหลงเป็นโหมดกระแทกแล้วมันจะทำให้เสียหายนะฮะ ก็เลยตั้งใจเอาเป็นโหมด โหมดเจาะไม่กระแทกนะฮะ ลุยเข้าไปทั้งหมดเลย จะได้จบ โอ้โห เสียงหวาน หวานเวิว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 เลย โอ้ไม่มีกระแทก เอาขอแถมกระแทกสักหน่อย แม่ เหนื่อยมาแล้ว ขอแถมกระแทกแล้วเดี๋ยวเอาคืนนะถ้าทะลุแล้ว น่าจะทะลุแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ทะลุ ท่านี้สำคัญนะฮะ สำคัญมาก ท่าทางการจับนะฮะต้องปรับให้สมดุลนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เขาบอกให้แถม เรียบร้อยนะฮะ ทะลุ ก็คือถ้าใช้ดอกเนี้ย มันจะ ไม่ทะลุหลังสุดนะฮะ เพราะมันหนามาก เดี๋ยว ขอลองดูก่อน จะรอดไหม ไม่รอดนะ <laughs> ไม่ทะลุนะฮะ ตัดใจนะฮะ ดอกใหญ่ลุยเข้าไปเลย ต้องตัดใจแล้วล่ะ ท่านอธิบายเอ้ย แล้วก็ อย่าลืมนะฮะ กลับไปสู่โหมด กลับไปสู่โหมด สว่านธรรมดานะฮะอย่าลืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีแตกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้าแตกนี่โอ้โห ผมต้องมาเซาะกระเบื้องอีก โอ้โห เสียงกระแทกรุนแรงนะฮะ คือตัวหัว S S D S เนี่ย มันจะเหมือนกับมันจะ มันจะเกิดมาเพื่อกระแทกจริงๆนะฮะ โอ้โห ข้อเหวี่ยง โอ้โห รุนแรงได้ที่จริงๆ สมเป็นสว่านหมื่นหกนะฮะ ข้อเหวี่ยงเขาเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ทะลุ สวยๆ อ๋อ ลืมนะฮะ พอทะลุแล้วเข้าโหมดกระแทกนะฮะ กระแทกอย่างรุนแรงนะฮะ เข้าโหมดกระแทกเลย แน่เรียบร้อย แล้วก็ลุยต่อนะฮะ ลั่นบ้านนะฮะ มีลั่นบ้านด้วย โอ้โห กระแทกอย่างรุนแรงนะฮะข้อเหวี่ยงของเขา โอ้เขาเกิดมาเป็นสว่านกระแทกจริงๆ โอ้โห รุนแรงมาก โอ้ย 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 โอ้โห มันจะกระแทกอะไรโหดร้ายขนาดนี้ โอ้ย โอ้โห สี่จุดสองจูน เจนะฮะไม่ได้จูน โอ้ย อย่างกับแผ่นดินไหว ลิกเตอร์ โอ้โหเขาเกิดมากระแทกสมเหตุสมผลนะฮะ โอ้ <laughs> โอ้ย หมื่นหกนะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ อือหือ ทำลายล้างโอ้ย มีระเบิดนะฮะโอ้ย ปูนแตก วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> คลิปใหม่ๆอธิบายกันจะจะ ปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ